titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการเผยแพร่ภาพของละครระทึกขวัญ เครื่องแต่งกายโบราณในปี 2022 ของช่องข่าวปักกิ่งทีวีในวันที่ 15 พฤศจิกายน พร้อมภาพถ่ายโปสเตอร์ใหม่ล่าสุด มาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆ ได้เห็นกันค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือ The Wild Rift Luoyang ที่นำแสดงโดยหวงเสียน หวังอี้ป๋อ ซ่งควีน และซ่งอี้ The Wild Rift Luoyang ดัดแปลงจากนวนิยายเรื่องลั่วหยาง ที่ประพันธ์โดยหมาป่อยง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเมืองลั่วหยาง ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของราชวงศ์ที่ 13 ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของพระนางอู่เจ๋อเทียน หรือบูเช็กเทียน ซึ่งเป็นจักรพรรดินีองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีน เกี่ยวกับกลุ่มคนชนชั้นต่างๆ ในช่วงอู่โจว โดยหมุนเวียนอยู่กับกลุ่มคน 3 คนที่มาร่วมมือกัน เพื่อสืบสวนคดีที่ยังไม่สงบในเมืองลั่วหยาง และตรวจสอบเหตุการณ์ลึกลับที่เกี่ยวข้องกับการสมรู้ร่วมคิด ในการโค่นล้มจักรพรรดินีอู่เจ๋อเทียน เกาปิ่งจู รับบทโดยหวงเสียน รองแม่ทัพผู้ไม่ประสงค์ดีที่อยู่เบื้องหลังของเมืองลั่วหยาง เกาปิ่งจูเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ และกลายเป็นผู้ต้องสงสัย เกาปิ่งจูพยายามทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา ไปลี่หงอี้ รับบทโดยหวังอี้ป๋อ พ่อของเขาถูกวางยาพิษ เพื่อค้นหาความจริง เขาจึงร่วมมือกับเกาปิ่งจูเพื่อสืบสวนหาความจริง ซือเย่รับบทโดยวิกตอเรียซง เธอเกิดในครอบครัวนักสืบสวนสอบสวน เธอเข้าหาเกาปิ่งจูผู้ที่เก่งกาจและมีความสามารถที่เหนือกว่าในด้านศิลปะการต่อสู้ และมีความเฉลียวฉลาดทางการตลาด และต้องการหาจดหมายข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีของเกาปิ่งจู และไปลี่หงอี้ คนที่มีชนชั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งพวกเขาต่างก็ไม่ชอบกัน แต่พวกเขาต้องผูกติดกัน เพื่อสืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับคดีเรื่องนี้ ในขณะที่พวกเขายังคงไขคดีให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และค้นหาความจริง พวกเขาค้นพบแผนการสมรู้ร่วมคิดที่น่ากลัว ที่สามารถทำลายเมืองหลวงและทำให้เมืองลั่วหยางเปื้อนเลือดได้ นอกจากนี้แล้วซีรีส์เรื่องนี้ยังได้จัดอยู่ในซีรีส์จีนยอดนิยม 10 อันดับแรกในปี 2022 อีกด้วยนะคะ ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญเรื่องนี้ ถือเป็นอีกเรื่องที่ผู้ชมไม่ควรพลาด ทั้งการวางพล็อตเรื่องที่น่าสนใจ การแสดงจากนักแสดงชั้นนำของวงการบันเทิงอย่างหวังอี้ป๋อ และการซ่อนปมที่ค่อยๆคลายออก ในแบบที่ดึงความสนใจของเราได้อย่างอยู่หมัด ตลอดเวลากันไปเลยทีเดียวค่ะ โดยทั่วไปแล้วซีรีส์จีนแนวสืบสวนสอบสวน มักได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่เราไม่ควรพลาด ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของพระเอกชื่อดัง อย่างหวงเสียนและไอดอลยอดนิยมที่กำลังมาแรง และแรงมากอย่างหวังอี้ป๋อ หวงเสียนเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายที่มีฝีมือการแสดงที่ดีและยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ จากผลงานเรื่องยอดรักนักแปล ประกบคู่กับหยางมี่ Tibet and Empire Storm of Prophecy Entrepreneurial Age และอื่นๆ เมื่อพูดถึงหวังอี้ป๋อหลายคนมักจะรู้จักกันดี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรียกได้ว่าประสบการณ์ของหวังอี้ป๋อกวาดเรียบทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นพิธีกร การแข่งรถ การเล่นสเก็ตบอร์ด การร้องเพลงและการเต้น ในด้านฝีมือการแสดงกับผลงานล่าสุด ในซีรีส์เรื่องนางโจร ได้รับความนิยมและทุบสถิติมาแล้วหลายรายการ อีกทั้งยังเป็นซีรีส์พากย์ไทยอันดับหนึ่งของปี 2021 อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าหวังอี้ป๋อไม่เคยหยุดนิ่ง เขายังคงพัฒนาศักยภาพในด้านการแสดง และด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่อง และดีขึ้นเรื่อยๆมาโดยตลอด เมื่อเร็วๆนี้ในหัวข้อของเซียวจ้าน ที่ได้รับรางวัล Nubia Actor Award ซึ่งเป็นการค้นหายอดนิยมในประเทศจีน และหากเราเพิ่มในการค้นหายอดนิยมจากประเทศอื่นๆ ชื่อของเซียวจ้านจะอยู่ในอันดับต้นๆของงานที่ได้รับรางวัล การค้นหาที่ร้อนแรงใน 29 ประเทศนี้ เป็นผลจากการแข่งขันที่ดีมากในวงการบันเทิง ในประเทศอีกด้วยนะคะ มีดาราเพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้าถึงการค้นหาที่ร้อนแรงนี้ได้ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่ทั้งหมด เซียวจ้านได้รับรางวัลนี้เพราะเขาได้รับคะแนนโหวตจาก 91 ประเทศทั่วโลก ดังนั้นเขาจึงประสบความสำเร็จในการได้รับเกียรตินี้ และกระตุ้นความกระตือรือร้นอย่างกว้างขวางสำหรับทุกคน แน่นอนว่าการที่จะได้คะแนนโหวตจาก 91 ประเทศนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีฐานแฟนคลับอยู่ใน 91 ประเทศนี้ และมีจำนวนแฟนคลับที่มากพอสมควร จึงจะสามารถทำลายสถิติและคว้ารางวัลนี้มาได้ ในรายงานอย่างเป็นทางการของรางวัลนี้ทำให้ผู้คนประหลาดใจ หรือแม้แต่ผู้จัดงานก็ยังรู้สึกเซอร์ไพรส์เมื่อได้รับรายงานนี้ เมื่อพูดถึงรางวัลนี้ ถือเป็นรางวัลโนเบียอวอร์ดสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปี และยังเป็นรางวัลระดับโลก อีกทั้งยังมีถ้วยรางวัลที่เกี่ยวข้องอีกด้วย จากข้อมูลอย่างเป็นทางการ เราสามารถทราบได้ว่ารางวัลระดับโลกในปีนี้ จัดขึ้นโดยโนเบีย พิธีมอบรางวัลสุดอลังการและมีดาราเข้าร่วมมากมาย แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ได้ไปร่วมงาน แต่เขาก็ยังได้รับรางวัล Global Actor of the Year Award ด้วยความนิยมอย่างสูงของเขา อันที่จริงมันไม่ง่ายเลยที่จะคว้ารางวัลนี้ เพราะเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อเชิดชูและยกย่องนักแสดงที่ดีที่สุด มีเสน่ห์ที่สุด และโด่งดังที่สุดในโลกตลอดทั้งปี ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่ผู้ชนะ และนักแสดงทุกคนที่ได้รับการเสนอชื่อ เข้าชิงกับเซียวจ้านล้วนเป็นนักแสดงที่มีความสามารถ และมีชื่อเสียงจากทั่วทุกมุมโลก และอิทธิพลของพวกเขาก็ปรากฏชัดเจน ที่ยอดเยี่ยมและมีดีอยู่เสมอ บนถนนแห่งเส้นทางการบันเทิงนี้ เป็นที่น่าสังเกตว่าในการคัดเลือกนี้ เซียวจ้านชนะคะแนนโหวตจาก 91 ประเทศ ในจำนวนนี้จากเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยเฉพาะ ได้แก่สหรัฐอเมริกา จีน เวียดนาม เมียนมา บราซิล อาร์เจนตินา แอฟริกาใต้ เยอรมนี เป็นต้น นี่ก็แสดงว่าความนิยมของเซียวจ้านมีค่าควรแก่การเผยแพร่ไปทั่วโลก และยังเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงกลายเป็นผู้ที่มักปรากฏชื่อบ่อยๆ ในกระแสโลก ไม่เพียงแต่มีแฟนๆในประเทศจีนเท่านั้น แต่เขายังมีแฟนๆมากมายอาศัยอยู่ในต่างประเทศอีกด้วย ยิ่งกว่านั้นหลังจากนิตยสารอย่างเป็นทางการของนูเบียประกาศว่าเซียวจ้านได้รับรางวัลนูเบีย Actor Award เขาก็ได้รับการค้นหาอย่างร้อนแรงใน 29 ประเทศอีกด้วยนะคะ เช่น ประเทศไทย รัสเซีย อิตาลี อินเดีย แคนาดา สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา ฟินแลนด์ เป็นต้นค่ะ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลระดับโลกของเซียวจ้านอีกครั้ง ทุกครั้งที่มีการปรากฏตัว ทุกครั้งที่มีงานใหม่ๆ ทุกครั้งที่เขาขึ้นเวที เขาก็จะกลายเป็นที่ค้นหาของประเทศเหล่านี้อย่างร้อนแรงเช่นเดียวกันค่ะ ตามคำแถลงอย่างเป็นทางการ ผู้จัดงานจะส่งรางวัลให้กับเซียวจ้านเอง ดังนั้นพี่ปานหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อเซียวจ้านได้รับรางวัลดังกล่าวแล้ว เซียวจ้านจะโพสต์ข้อความพร้อมถ้วยรางวัลนี้ เพื่อแบ่งปันให้เราได้เห็นอีกครั้งนะคะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ